สวัสดีครับฝากบรรยากาศตอนค่ำยามแลงครับปล่อยควายเล็มหญ้านะครับวันนี้กสิมา ฝึกน้องรุ่งเรือง ฝึกขี่ครับตอนนี้เพิ่งกะ เริ่มจาก สีเหลืองๆแน่แล้วนะพี่น้อง สีเหลืองๆแน่แล้ว ให้กินหญ้าอย่าเพิ่งลงน้ำ เห็นหญ้าไหมเออ เดี๋ยวจะงอยก่อนกินหญ้าให้มันยิ้ม นะครับฝาก วิถีบ้านบ้านอีสานบ้านเฮาให้พี่ให้น้องผู้ที่อยู่ ไกลบ้านไกลเมืองนะครับผู้ที่เคยสัมผัสบรรยากาศแบบนี้นะครับ ทงไฮ่ทงนาบรรยากาศกินโค่นสาบควายบรรยากาศ นี่ละเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเฮ็ดไร่เฮ็ดนาใส่เบ็ด ใส่มีอ่ายังมาแรงเนาะพี่น้องเนาะใส่เบ็ดหาอยู่หากินตามวิถีอีสานบ้านเฮาหั่นล่ะพี่น้อง ตามวิถีอีสานบ้านเฮานะครับอ่าผู้ใดเคยสัมผัสบรรยากาศแบบนี้ก็อาจสิ ขึ้นฮอดเนาะพี่น้องเนาะขึ้นฮอดบรรยากาศนั่นเนาะพี่น้องอ่าผมก็เอามาฝากพี่ฝากน้องนะครับอ่าฝากกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้นำเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ อ่าทุกช่องทางเลยนะครับฝากติดตาม อ่าช่องของเรานะครับช่องของเราด้วยนะครับ ฝากทุกช่องทางก็แล้วกันนะครับเป็นกำลังใจให้น้องๆหลายคนว่าในช่อง YouTube เนาะพี่น้องเนาะในช่อง YouTube ว่า <coughs> อย่าขายน้องนะ คัน พี่น้องถ้าถ้าพี่น้องให้กำลังใจพวกเรากดแชร์กดไลค์ให้ พวกเราอยู่กันไปนานๆเลยนะครับไปโดนๆเลยนะพี่น้องเนาะ ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องผมก็ ให้พี่ให้น้องซอย นะครับซอยเป็นกำลังใจให้น้องๆ อยู่กับเราไปนานๆเพราะว่าควายอยู่นี่ไม่ได้ตรงหูๆครับพี่น้อง สิขายไปก็เสียดายอยู่เนาะพี่น้องเนาะ จังไดกะฝากพี่ฝากน้องค่อยเชียร์ค่อยเป็นกำลังใจให้ในเด้อพี่น้องเด้อนะครับทุกช่องทางก็แล้วกันนะครับ ฝากกำลังใจให้พี่ให้น้องสู้ขูสู้คน นะครับเดี๋ยวให้เพื่อนลงน้ำก่อนสำหรับคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ครับ ขอลาไปก่อนโคกน้องนาสวนฐานันดรและก็เด็กๆนี่บาย อ้าววนวน วนให้พี่น้องเบิ่งคักแท้ <laughs> อ่ะซ้ำนี้เนาะพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและก็สวัสดีครับ